มุนมากๆเลยตำหนิจะไม่มีนะรอยแตกรอยร้าวจะไม่มีค่ะให้รับชมกันทีละด้านเป็นการเช็คสินค้าไปในตัวกันแบบนี้เลยเราจะมีความน็อตติดสีน้ำตาลเสริมเข้ามาในเรื่องของความเอ็นดูอุปถัมภ์ด้วยการพูดการจาเนี่ยไหลลื่นน่าฟังนะพี่นะคนเคารพยำเกรงนั่นเองเนาะสำหรับค่ะ detail งานวงนี้จะเป็นทรงมังกรแกะสลักหน้าแคบนะคะพี่เวลาที่เราส่องไฟให้รับชมแบบนี้สีของเขาเนาะจะเป็นสีเขียวน้ำทะเลจะออกเป็นสีเขียวกลืนกับนะคะพี่นะความฟ้าแล้วมีความเป็นสีเหลืองฉ่ำน้ำผึ้งโทนน้ำผึ้งน้ำตาลเสริมเข้ามาด้วยเรียกได้ว่าวงเดียวเป็นสีหกลกซิ่วสามสี่สามกษัตริย์เลยนั่นเองค่ะเสริมทั้งอำนาจวาสนาเสริมในเรื่องของโชคดีมีโชคมีลาภเสริมในเรื่องของเนาะอายุด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพอายุยืนเนาะในเรื่องของนะคะสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจด้วยวงนี้นะสวยๆงามๆเลยค่ะพี่ขออนุญาตประเดิมกันเนาะเปิดนะคะพี่นะจะอยู่ในตะกร้าที่ห้าหมายเลขคำอ่าการกดสั่งซื้อหมายเลขที่สองพาราห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะไซส์